สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการนำของที่ว่ามือสองนะครับ พวกอุปกรณ์ฮาร์ดดิสก์อย่างเงี้ยนะครับ เราไม่ควรที่จะเอาของที่ว่าใช้แล้วมาเอาไปใส่หรือไปบรรจุนะครับ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์นะไม่ว่าจะเป็น เอส เอส ดี หรือเป็นแบบแม่เหล็กอย่างนี้นะครับร้อยละทั้งร้อยนะครับ ถ้าถ้าเป็นมือสองมาขายเนี่ย มันจะสภาพของเขาเนี่ย มันไม่เต็มร้อยนะครับ มันมีความเสี่ยงสูงมาก และยิ่งมันเรียกว่าเก็บข้อมูลด้วยนะครับ ที่เจอมาเนี่ย บางคนบอกว่า test แล้วนะครับ จอเขาเรียกว่าไม่ติดแบตนะครับ ไม่ติดแบตนะครับ เสียบเห็นชัดนะครับ แต่นะครับถ้าลองมา Copy ไฟล์ใหญ่ๆนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ มันจะไปไม่รอด หรือ Copy ได้ไม่ครบนะครับ ไปไม่รอดเหมือนกัน แม้กระทั่งนะครับ Format แบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Fix Format นะ มันก็จะตายจะเสียนะครับ ก็มีน้องๆหลายคนนะครับ เอาฮาร์ดดิสก์แบบนี้มา เอามาให้มาเหมือนว่ามาลงโปรแกรมให้นะครับ แต่ผมก็บอกว่ามันมีความเสี่ยงนะ ถ้ามันเสียมาเนี่ยมันข้อมูลเราพังไปหมดเลยนะ ก็คือมันเป็นประเด็นนะครับ ที่ว่ามีมาขายอะไรเนี่ย เพราะว่ามีคนนะมีช่างเนี่ย ก็มาเสนอขายอยู่นะครับ อันนี้ผมก็บอกว่าถ้าเอาไปขายเนี่ย ก็ซื้อมาเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ซื้อมาเนี่ย มันไม่รอดเพราะว่าเวลาช่วงเวลาไปติดตั้ง Windows นะครับ พวกเนี้ย บางครั้งเนี่ยมันจะช้ามากนะครับ มันไม่เหมือนฮาร์ดดิสก์ใหม่ มันจะวิ่งช้ามากเลย การเขียนการอ่านมันก็จะช้านะครับ พอใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะ ประมาณกี่เดือนนะครับ มันก็จะเสียเป็นแบบถาวรเลยนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้ามีนะครับ ลูกค้าหรือเพื่อนนะครับ มาให้เราหาฮาร์ดดิสก์นะครับ หรือแม้เขาจะถือมาก็ตามนะครับ ก็บอกเขาเลยว่า ถ้าจะใช้เนี่ยขอให้เป็นลูกใหม่นะครับ แล้วคุณจะไม่มีปัญหาในการเก็บข้อมูลครับ ข้อมูลมันจะไม่หายไปไหน ขอใช้เป็นของใหม่นะครับฮาร์ดดิสก์นี่ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ว่าเห็นขายกันเยอะมากนะครับ ก็คือแบต แบตนะครับ แบต แต่จะเป็นแบตโน้ตบุ๊กที่แกะออกมานะ หรือคุณจะไปซื้อแบตมือสองนะครับ มาใส่ หรือแบตเทียบอะไรก็แล้วแต่นะครับ สำหรับแบตโน้ตบุ๊กเนี่ย เรามาเปลี่ยน หนึ่งแปดหกเก้าศูนย์ ได้ไหมดูเนี่ยเปลี่ยนเฉพาะตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะครับ แล้วไอ้ด้านในเนี่ยตัวเนี้ยไม่เปลี่ยน วงจรของเขาเนี่ยไม่เปลี่ยน สรุปมาก็คือมันก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าคุณก็ต้องแกะออกมานะครับ แกะออกมา แล้วก็เอาแบตที่มีคุณภาพ มาเรียงใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ประกบกลับเข้าไป ส่วนในเจ้าตัวนี้นะครับ มันมีรอบเหมือนเหมือนมันตัวนับอะ ว่ามันชาร์จไปกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งแล้วเนี่ยนะครับ ถึงแม้เราจะเปลี่ยนเนี่ย ทั้งหมดนะครับแบตใหม่อะ สุดท้ายเนี่ย มันก็เสียอยู่ดีครับ ก็ส่วนใหญ่ที่แนะนำก็คือ แบตเตอรี่นะครับ ไม่ใช้มือสอง ใช้ของใหม่นะครับ หรือแม้จะเป็นแบบเป็นตัวตัวก็ตามนะครับ เป็นก้อนๆแบบนี้หนึ่งแปดหกเก้าศูนย์เนี่ย ผมเจอน้อยมากเลยครับว่าที่มัน มันเต็มร้อยอะนะ ส่วนใหญ่มาก โอเคเราวัดมีโวลต์ มีแรงดันมีอะไรนะครับ แต่พอไปใช้งานจริงๆอ่ะ มันเก็บไม่ถึงหรอกครับเนี่ย บางครั้งก็ได้ไม่นานนะครับ ได้แป๊บเดียวเอง วันนั้นมันแล้วอย่างพวกแบตเนี่ย ถ้าในซื้อในออนไลน์เนี่ย บางทีนะครับ เกรดมัน มันไม่ถึงนะครับ ค่าความต้านทานภายในมันมันมีมันสูงนะครับ มันมันก็เลย ใช้ไม่ได้นะครับตัวนั้นนะเป็นแบตเทียบ อีกอย่างหนึ่งมีน้องๆนะครับ มาให้เปลี่ยน เปลี่ยนแบตโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ ก็เปลี่ยนให้นะเขาซื้อมาอะไรเงี้ยแล้วผมก็เปลี่ยนให้ ผมก็แค่คิด แค่ค่าแรงไปนะครับ ซึ่งเขาบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจนะว่าแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กแพงนะครับ ไม่ใช่ถูกๆนะแบตแบตเตอรี่มันอะ เออจริงมันสองสามพันขึ้นเลยล่ะ แต่ก็แต่ละก้อนอ่ะอันนี้เป็นของ ของ Acer นะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นของ Acer นะรุ่นประมาณ อ่าเจ็ดสี่ นะเจ็ดสี่เจ็ดหก G พวกพวก Aspire นะครับ จะเป็นเป็นจะเป็นแบตเรียงๆอย่างเงี้ยเนี่ย บางที่บางเจ้าเขาก็จะขายถูกนะครับ ถ้า ถ้าเป็นของแท้ๆมันจะขายของจะแพงนะมันหลักพันนะครับ พวกของ อ่าพวกแบต เอช พี เหมือนกันที่เด็กแพ็กกาดนี่ก็แพงอยู่นะครับ ของ Dell ก็ประมาณ สองพันขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นของแท้ในแบต Dell อ่ะ ประมาณสามพันเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะผมจะบอก ลูกค้าก่อนนะ หรือว่าเพื่อนกันว่า คุณดูราคามันแล้วกันเนี่ย ผมไม่ได้มาอะไรกับคุณเลยนะ ราคามันตั้งสองพันสามพันนะคุณ คุณสู้ไหวไหมล่ะ นี่แบบว่าผมเปิดให้ดูในหน้า Shopee Lazada ให้ดูเลยนะเนี่ย หรือแม้กระทั่งเข้าไปสู่เว็บไซต์โหมดของเขานะ ช่างไม่ได้บวกเพิ่มเลยนะเนี่ย ถ้าคุณเปลี่ยนอ่ะ ก็เปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนให้แต่ขอค่าแรงนะครับ คุณก็ไปซื้อมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ ก็จะเป็นทำนองนี้นะครับ เพราะส่วนใหญ่ก็จะ เราบอกว่าช่างเอาของเก่ามาเปลี่ยนให้เนี่ย ผมไม่รู้จะเปลี่ยนไปทำไม ผมก็เปลี่ยนให้คุณนึงงั้นแล้วก็ถ้างั้นก็ซื้อมาเปลี่ยนให้ ก็ได้นะครับ คุณถือมาเลยนะครับ เพราะบางคนก็ เนี่ยถือแบบ ใส่ถุงมาเลยนะ เปลี่ยนเองแล้ว เปลี่ยนเองแล้ว เปลี่ยนเองแล้วไม่สำเร็จครับ เปลี่ยนเองแล้วไม่สำเร็จ มีนะครับ อาจจะเป็นแต่มันแบบเห็นแค่ฮาร์ดดิสก์กับแบตนะครับ ลองเปลี่ยนดูปรากฏว่า เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ก็ไม่รู้ไปแกะอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับ แกะไปแกะมาเนี่ย แบตบางรุ่นน่ะ มันอยู่ข้างใน body ไง พอมันอยู่ข้างใน body ปุ๊บเนี่ย เวลาคุณไปแกะไปแงะไปวางไม่ได้ถ่ายรูปหรือจำตำแหน่งอะไรมันไม่ได้ มันก็ใส่ไม่ลงล็อกมันก็ใส่ไม่ไม่ไม่ได้นะครับ เพราะบางคนก็ มานะครับบานพับหักมาเลย ก็จะเปลี่ยนแบตอะไรครับครับ คุณเลยครับอย่าไปไอ้นี่ฮะ อย่าไปเสี่ยงครับ ให้ช่างเปลี่ยนเลยนะครับ ผมบอกเฮ้ยคุณให้ช่างเปลี่ยนเถอะเนี่ยแบบนี้เนี่ยอย่าไปเสี่ยงเปลี่ยนเลย เราไม่ต้องไปบอกว่าให้ช่างเขาทำนู่นทำนี่นะครับ ถามราคาเท่าไหร่ ครับ ต่อรองกันเลยครับ ไม่ต้องไปจุกจิกกับช่างครับ เชื่อผมนะครับ ไม่ต้องไปบอกช่างทำนู่นนี่นั่นนะครับ ขอบอกว่า เออเอา นะครับแบตของยี่ห้อเดลนะครับที่มันอยู่ใน ในส่วนของร้านค้าออนไลน์เนี่ยยี่ห้อนี้นะครับ เอาเอาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยบอกเขาแค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องไปจุกจิกเขา ช่าง ขอแบตแท้นะ แบตเทียมไม่เอาผมเจอมาไอ้นี่แล้วนะครับ คือ คุยกันก็ไม่ต้องเยอะ ผมเชื่อเหอะเราลองได้เลย ช่างเขาเดี๋ยวเขาจะหาให้คุณเองนะครับ ก็ถ้าหากว่านะครับ ถ้าไปเจอช่างที่ว่า จะขายจากเพราะเอาไอ้นู่นไอ้นี่เลย อันนั้นคุณก็ ไม่ไม่ตกลงก็ได้นะครับ ว่าจะเอาของ ของเกรด A เงี้ยครับ บางทีมันเกรด A ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ขอให้ นะครับ ดูให้ดีนะครับ เรื่อง แบตเตอรี่กับฮาร์ดดิสก์ขอฝากตรงนี้นะครับ ก็อย่ามาคุยกันเล่นๆนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ ช่าง มีมาเยอะนะครับ ผมก็ คนหนึ่งแหละนะครับ ในจำนวนที่เยอะๆแล้วผมเป็นช่างเกิดใหม่ด้วย ยังไงนะครับก็ ฝากช่องด้วยกันนะครับ ก็จะมี เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ บางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ว่า เออไม่เกี่ยวกับโน้ตบุ๊กสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเห็นว่ามันได้เงินมันผมก็เลยทำนะครับ แล้วก็มันก็ไม่ยากด้วยนะครับ ก็เลยมาเอามาฝากเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ